ศาลสั่งรื้อกำแพง คืนสิทธิ์ทางเดินที่ถูกใช้มา 40 ปี แต่คนที่ชนะคดีนี้ไม่ใช่นักกฎหมาย ไม่ใช่คนรวย เป็นแค่แม่ค้าจนๆ ที่ไม่เคยรู้จักคำว่า
ภาระจำยอมมาก่อน
สมศรีอายุ 52 ปี ขายข้าวแกงหน้าตลาด รายได้วันละพันกว่าบาท ทุกเย็นเธอจะหิ้วกับข้าวเดินทางสั้นๆ กลับบ้าน ผ่านทางเดินแคบๆ ระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านหลังใหญ่ข้างๆ ทางนี้เธอเดินมาตั้งแต่เด็ก แม่เดิน ยายก็เดิน ไม่เคยมีปัญหา จนกระทั่งบ้านหลังใหญ่ถูกซื้อโดยคุณนายวารี ภรรยานักการเมืองท้องถิ่น เช้าวันหนึ่ง สมศรีเจอกระถางต้นไม้สูงเท่าคนถูกวางขวางทางเดิน วันถัดมาเป็นกองอิฐ อีก2 วันต่อมา เป็นกำแพงปูนสูง 2 เมตร ปิดทางเดินอย่างสนิท คุณนายคะ ขอโทษที่รบกวนนะคะ ทางนี้หนูใช้เดินมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แม่หนูแก่แล้ว ถ้าต้องเดินอ้อมอีกฝั่งจะไกลมากค่ะ ที่ดินนี้ฉันซื้อมาถูกต้องตามกฎหมาย มีโฉนดชัดเจน ถ้าอยากเดินผ่านก็ต้องขออนุญาต หนูไม่ได้ขอใช้ฟรีนะคะ ยินดีจ่ายค่าเช่าได้ค่ะ เดือนละ 200 300 หนูจ่ายได้ค่ะ แม่ค้าจนๆ อย่ามาเจรจากับฉันเหมือนเราเท่ากัน ที่ดินฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ เข้าใจไหม สมศรีลองไปหาผู้ใหญ่บ้าน แต่ได้คำตอบแค่ เรื่องส่วนตัวไปตกลงกันเองนะ เธอรู้ดี ผู้ใหญ่บ้านไม่กล้าแตะเรื่องของคนมีอำนาจ สัปดาห์ต่อมา คนงานเริ่มลงเสาเหล็ก ตอกปูน สร้างรั้วถาวร แม่ของสมศรีอายุ 78 ปี เข่าเสื่อม เดินช้า ต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่ง เพิ่มระยะทางจาก 50 เมตร เป็น 400 เมตร วันที่ 3 แม่ล้มกลางทาง เข่าบวม เดินไม่ได้เป็นอาทิตย์ ลูก บ้านเราอยู่ได้แค่นี้แหละ แม่ไม่เป็นไร เดินอ้อมก็อ้อมไป อย่าไปยุ่งกับคนมีอำนาจเลย ผิดหรือที่เราแค่อยากใช้ทางที่เราเดินมาตั้งแต่เกิด คืนนั้น สมศรีนั่งคำนวณเงิน ค่าทนายความ 30,000 บาท ค่าศาล 5,000 บาท เงินเก็บเธอมีแค่ 18,000 บาท ต้องกู้อีก 20,000 บาท แต่ถ้าไม่สู้ แม่จะลำบากทุกวัน และคนอย่างคุณนายวารีก็จะทำแบบนี้กับคนอื่นต่อไป ก่อนไปหาทนาย สมศรีตัดสินใจค้นเอกสารเก่าๆ ในบ้าน พ่อเธอเสียไปนานแล้ว แต่เคยบอกว่า เอกสารบ้านสำคัญ เก็บไว้ดีๆ เธอเปิดลังไม้เก่าในห้องเก็บของ ใบโฉนดบ้าน ใบเสร็จภาษี แล้วเธอก็เจอ เอกสารสีเหลืองซีดจาง มีตราประทับที่ดิน หัวกระดาษเขียนว่า
บันทึกภาระจำยอม
ในเอกสารระบุชัดเจนว่า เจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่ 4523 ยินยอมให้เจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่ 522 ใช้ทางเดินผ่านกว้าง 1.5 เมตร เพื่อการสัญจรไปมา โดยภาระนี้ผูกพันกับที่ดินและโอนไปกับโฉนด ลงนามโดยเจ้าของเดิมเมื่อ 42 ปีที่แล้ว และจดทะเบียนกับกรมที่ดินอย่างถูกต้อง นี่คือหลักฐานของหนู แต่หนูต้องใช้เงินทั้งหมดที่มีเพื่อสู้คดีนี้ ถ้าเอกสารนี้ยังอยู่ในระบบกรมที่ดิน คุณมีสิทธิ์ชนะแน่นอน แต่กระบวนการศาลอาจใช้เวลา 4-6 เดือน และคุณต้องพร้อมที่จะเสียเวลา เสียเงิน และอาจถูกกดดันจากอีกฝ่าย สมศรีเซ็นสัญญากู้เงิน ยื่นฟ้องศาล หยุดทำการขาย 2 วันเพื่อไปให้ปากคำ ในชุมชนบางคนชม บางคนว่า กล้าดีนะ กล้าสู้คนมีอำนาจ บ้าไปแล้ว เอาตัวไม่รอด 4 เดือนครึ่งต่อมาศาลอ่านคำพิพากษา
จำเลยต้องรื้อถอนกำแพง และสิ่งปลูกสร้างที่ขวางทางภาระจำยอม
ภายใน 30 วัน มิฉะนั้นจะมีค่าปรับวันละ 5,000 บาท สมศรีชนะ วันที่กำแพงถูกรื้อ แม่ของสมศรียืนดูด้วยน้ำตา ทางเดินกว้าง 1.5 เมตร ถูกเปิดอีกครั้ง แม่เดินกลับบ้านได้ง่ายขึ้น แต่เงินเก็บของสมศรีหมดหนี้กู้ยังค้างอีก 15,000 บาท ต้องผ่อนเดือนละ 2,000 บาท บางคนในชุมชนเริ่มห่างเหิน เพราะกลัวเป็นศัตรูกับคุณนายวารี
คุณนายวารีเสียหน้า สามีถูกวิจารณ์ว่าภรรยาใช้อำนาจกดขี่คนจน
สมศรีชนะ แต่ชีวิตไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม ถ้าคุณใช้ทางเดินผ่านที่ดินคนอื่นมานาน อาจจะ 10 ปี 20 ปี 40 ปี
ให้ตรวจสอบว่ามีภาระจำยอมจดทะเบียนไว้หรือไม่
เพราะถ้ามี นั่นคือสิทธิตามกฎหมายที่ไม่มีใครแย่งไปได้ แม้เจ้าของที่ดินเปลี่ยนคนโฉนดเปลี่ยนมือกี่ครั้ง
ภาระจำยอม
ก็ยังผูกติดอยู่กับที่ดินนั้น ความรู้กฎหมายเล็กน้อย อาจปกป้องชีวิตทั้งชีวิตของคุณได้ ถ้าคุณเคยเจอปัญหาทางเดินถูกปิด หรือรู้จักใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้ แชร์เรื่องนี้ไว้
คำว่าภาระจำยอมสี่คำนี้
อาจเป็นคำตอบที่พวกเขากำลังมองหา